내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 제일 잘 나가.
เดี๋ยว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 
เจ๊ พวกเจ๊ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวแรงไปนะคะ
มานี่มานี่เลยมามามาใกล้ๆเจ๊ เจ๊มีอะไรจะถาม ดูที่ว่าเหมืองหรือยัง
หนูเจ๊
เหมืองมากเลย
จำไว้นะทุกคน เกมในวันนี้พวกเราต้องชนะเพราะชุด
Oh my god.
เรื่องฝืดแล้วเจอประจำอะแต่ที่รับไม่ได้เลยจริงๆนี่คือบางทีเราใช้โรลออนแล้วมันฝืดที่มันติดกับร่างกายแบบหนืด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 ฉันก็เลยเปลี่ยนมาใช้เกรซน่าโรลอัพ
ผู้หญิงหลายคนเกลียดแล้ว
คุณล่ะคุณล่ะคุณล่ะ
눈만 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 8시 약속 시간은 8시 반 도도한 걸음으로 나서는
เจ๊เป็นอะไรคะ บีบีมาค่ะ
เออว่าไงโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลยทำงานอยู่
หยุดก่อน ใจลอยไปถึงไหน เธอมีสมาธิหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิคะฉันเต้นได้นะ
พ่อหลังจะเต้นหลุดตลอดเลย
โอ้ไม่เอานะฉันจะซ้อมให้หนักฉันรู้ว่าฉันทำได้อะไม่เอานะให้โอกาสเธอหน่อย
ฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลายอินไปกับเพลง ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ1 2 3 4แขน6 7 8แขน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 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8
ให้ตายสิเธอดูดีมากๆเลยอะ บีบีมาอีกแล้วค่ะ ผิดเครื่องเลย
Oh my god.